ปูของเราสุกแล้วครับผม ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับเรียบร้อยปิดฝา สวัสดีครับครัวคุ้นเคยมาเจอกันอีกแล้วสำหรับเมนูใหม่ๆอีกเมนูหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนูปูม้าผัดพริกไทยดำนะครับง่ายๆสไตล์ครัวคุ้นเคยอีกแล้วครับ อันดับแรกเราจะทำซอสกันก่อนนะครับผมพริกไทยก็จะไปคั่วครับคั่วให้ข้าวหอมก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาโขลกเลยนะครับผม โขลกให้ละเอียด ไม่ถึงกับละเอียดนะครับให้เขาพอหยาบๆนะครับได้พริกไทยเรียบร้อยเราก็เตรียมไว้เลยนะครับพักไว้เลย เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทำกระเทียมต่อเลยนะครับกระเทียมของเราก็ปอกไว้เรียบร้อยแล้วก็สับให้ละเอียดเหมือนกันครับผมพักไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเราก็ทำพริกแดงครับผมง่ายๆเหมือนเดิมครับผมพริกแดงของเราก็จะหั่นเอาเม็ดออก เสร็จเรียบร้อยเราก็จะสับของเขาให้ละเอียดนะครับเพื่อจะ ไปทำซอสพริกไทยดำกันเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเรามาดูซอสพริกไทยกันเลยนะครับง่ายๆสไตล์ครัวคุ้นเคยนะครับผม เทน้ำมันลงไป ครับใส่กระเทียมลงไปครับ เจียวให้เขาหอมก่อนนะครับผมให้เขาเหลืองก่อนนะครับเรียบร้อยเราก็ใส่พริกแดงตามไปเลยนะครับพริกชี้ฟ้าแดงที่เรา สับละเอียดเรียบร้อยนะครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ง่ายๆอีกแล้วครับท่าน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผัดให้เข้ากันครับตามมาด้วยพริกไทยดำที่เราโขลกไว้ แบบหยาบๆนะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับคั่วให้เข้ากันก่อนนะครับผมเติมด้วยน้ำตาลนะครับผมใส่น้ำตาลลงไปครับ ผัดให้เข้าหอมก่อนนะครับผม ตามมาด้วยซีอิ๊วขาวครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับผัดให้หอมครับผมกลิ่นหอมมากเลยครับ ต่อมานะครับผมหอยนางรมครับซอสหอยนางรมใส่เข้าไปเลยนะครับผม ผัดให้เข้ากันนะครับให้ละเอียดเลยนะครับ ผัดให้เข้าหอมเลยนะครับผม ผัดให้เข้าหอมผัดนานๆนะครับ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นรับประทานได้เป็นเดือนเลยนะครับถ้า ผัด เขานานๆแล้วก็ความชื้นในพริกของเขาก็จะ หายไปครับสามารถเก็บรับประทานได้นานๆครับผมต่อมาเราก็จะทำหอมใหญ่ครับหั่นเป็นลูกเต๋าเลยครับง่ายๆครับสไตล์ครัวคุ้นเคยอีกแล้วครับ หั่นเข้าไปเลยครับ หั่นหอมใหญ่เรียบร้อยครับต่อมาเราก็ จะมาทำพริกหวานกันนะครับผม เราจะใช้พริกหวาน แดงแล้วก็เขียวแล้วก็เหลืองครับ หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันครับหั่นให้เรียบร้อยครับ เตรียมเข้าไว้นะครับผม พริกหวานเหลืองเหมือนกันครับหั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยนะเราก็จะเตรียม มาผัดปูกันเลยนะครับ พริกเขียวครับผม พริกของเราก็ หั่นให้เป็นลูกเต๋าครับ จะได้อร่อยกรอบนะครับผม
ได้ส่วนประกอบเรียบร้อยครับ
ครับได้พริก หยวกพริกหวานเรียบร้อยนะครับ หอมหัวใหญ่แล้วก็ ส่วนผสมต่างๆครับขาดไม่ได้ครับต้นหอม ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับ จะใส่ต้นหอมลงไปนะครับผัดเสร็จ เพิ่มความอร่อยนะครับ ต่อมาเราก็จะทำปูกันเลยนะครับปูของเราก็จะใช้อยู่ ปริมาณครึ่งกิโลกรัมครับผมประมาณ4ตัว5ตัวนะครับผม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ทำปูกันเลยนะครับ เราก็จะทำ ตัดขาเขาออกก่อนนะครับผมแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะครับ ครับทำปูเรียบร้อย ครับ เสร็จแล้วเราก็พักปูไว้ก่อนนะครับ ครับผมทำปูให้เสร็จก่อนนะครับ ง่ายๆสไตล์ครัวคุ้นเคยอีกแล้วนะครับ ถ้าใครไม่มีปูม้าปูเนื้อก็ใช้ปูนิ่มก็ได้นะครับผมชุบแป้งทอดแล้วก็ผัดด้วยซอสพริกไทยดำก็อร่อยเหมือนกันครับผม เราเริ่มวิธีทำกันเลยนะครับ ง่ายๆอีกแล้วครับ ตั้งเตาครับ เทน้ำมันลงไปก่อนนะครับ เทน้ำมันเสร็จเรียบร้อยรอให้กระทะ ร้อนก่อนนะครับผม ใส่ปูลงไปก่อนเลยนะครับผมจะทำให้เขาสุกนะครับผม ใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะครับให้ปูเขาสุกแล้วก็เหลืองก่อนนะครับ โอเคนะครับประมาณ3นาทีถึง4นาทีครับ ปูเราสุกเรียบร้อยนะครับผมกลิ่นหอมมากเลยครับ ต่อมาเราก็จะผัดนะครับผมเราจะผัดหอมหัวใหญ่ลงไปก่อนนะครับ เพื่อซอสจะได้เข้ากับ หอมหัวใหญ่นะครับจะทำให้ข้าวหวานอร่อยมากเลยครับ ครับผมพอหอมหัวใหญ่เข้ากับ น้ำมันเรียบร้อยนะครับทำให้ข้าวหอมขึ้น เราก็จะเติมซอสพริกไทยดำลงไปเลยนะครับ เริ่มร้อนเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วครับท่านผู้ชม หอมมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่พริกไทยดำเข้าไปเลยนะครับ พริกไทยดำที่เราผัดไว้ครับเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ เพื่อให้ซอสพริกไทยดำเข้ากับเนื้อปูม้าของเราครับ กลิ่นหอมมากเลยครับน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม คิดถึงข้าวสวยร้อนๆอีกแล้วครับ กลิ่นหอมมากเลยครับท่านผู้ชม ใส่น้ำซุปอีกนิดนึงครับ โอเคครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผัดซอสให้เข้ากับเนื้อปูก่อนนะครับผมเพื่อความอร่อยของเขานะครับ เรียบร้อยเราก็จะใส่พริก หวานของเราเข้าไปเลยนะครับสีแดงเข้าไปเลยนะครับ เหลืองแดงเขียวครับใส่เข้าไปเลยครับสีสันสวยงามครับผม สีสวยงามอร่อยด้วยนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ใส่น้ำซุปอีกนิดนึงครับผม ไฟกำลังร้อนเลยครับผมกระทะกำลังร้อนๆเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม เติมน้ำซุปอีกนิดนึงครับคลุกเคล้านะครับผมกลิ่นหอมมากเลย เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็โรยต้นหอมลงไปเลยนะครับขั้นตอนสุดท้าย เราก็ผัดอีกสักพักหนึ่งนะครับ กลิ่นหอมมากๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เราก็เทใส่จานเลยนะครับ เตรียมเสิร์ฟเลยนะครับเตรียมมาชิมกันเลยนะครับ จานใหญ่มากครับผมวันนี้ ตากล้องน้ำลายไหลอีกแล้วครับอยากกินปูครับ เรียบร้อยเราก็จะมาชิมกันเลยนะครับ น่ากินมาก เราก็จะมาชิมกันครับ ตักเนื้อปูขึ้นมาครับผม ตามด้วยพริกหวานนะครับ น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่ง ชิมกันเลยครับ ท่านผู้ชมรสเด็ดๆครับผม อร่อยมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ